อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณหลักสิบล่าง สูตรระยะสั้นสิบล่างสูตรที่หนึ่ง เดินมา แค่ห้างวดนะ เป็นสูตรระยะสั้นลงให้งวดแรกสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้สิบล่าง นะครับเดินห้างวด แล้วมาเทียบชนกับสูตรที่สองสิบล่างระยะสั้นเหมือนกันนะเข้ามาห้างวดเหมือนกัน เน้นไปทั้งสองสูตรนะครับมันชนกันตัวไหน ก็พิจารณาเอานะครับอันนี้สิบล่างตัวเดียวสูตรที่สองอันนี้สิบล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งทุกงวดชนกันทั้ง ห้างวดนะถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับเข้าตั้งแต่งวดที่ออกสามเจ็ดลงมานะฮะสิบล่าง สูตรใหม่ทั้งสองสูตรเลยคำนวณลงให้งวดแรก นะครับ งวดที่จะถึงนี้ชนกันหรือไม่ชนกันนะดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิด ผมมีวิธีทำ ช่วงท้ายๆให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมด้วยกันแล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอน ได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันสำหรับใคร นะครับ ฟังคำเตือนก่อนก็แล้วกันนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับทุกๆข้อมูลผมลง ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อสมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยครับ <coughs> มาดูฮะ สิบล่างสูตรที่หนึ่งระยะสั้นกันก่อนนะวันแรกสูตรได้เลขสามพอดอกสาม เจ็ดนะครับ สามก็มาที่หลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ งวดที่สองฮะสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวได้เลขห้าฮะพอดอกห้าเก้า ห้า ก็มาที่หลักสิบล่างถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวได้เลขศูนย์พอดอกศูนย์ศูนย์ ก็วันนี้ศูนย์มาที่ หน่วยล่างกับสิบล่างด้วยแต่เอาเฉพาะสิบล่างนะครับเอาเบิ้ลก็เลยมา ครบ เลยนะครับเน้นไปที่หลักสิบล่าง เป็นสูตรใหม่นะครับย้ำเตือนนะครับถ้าใครชอบ ก็ค่อยแคปสูตรไว้เดี๋ยวผมจะแจกสูตรนะครับ ถ้าใครไม่ชอบการรุณามองผ่านนะสูตรทุกสูตรที่ผมนำมาลงมาคิดคำนวณให้นี้ผมจะบอกอย่างเช่น คลิปนี้จะเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรเลยหลักสิบล่างเทียบชนกันให้สองสูตรจะเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ อ่ะงวดที่สี่ฮะสูตรได้เลขสามพอดอกสาม สองสิบล่างนะครับ <coughs> ก็ถูกเป็นงวดที่สี่ ถูกเป็นงวดที่ สี่นะครับ งวดที่ผ่านมาสิบล่างนะครับ ได้เลขสามนะสูตรใหม่ต้นออกสาม แปดก็ถูกครับเลขสามก็มาที่หลักสิบล่าง สูตรระยะสั้นเดินเข้ามาแค่นี้แหละ นะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้าเด้อสมาชิกเด้อลองย้อนดูฮะเดี๋ยวผมจะแจกสูตรอ่ะแจกสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะสิบล่างสูตรที่หนึ่ง ตัวเดียวระยะสั้น นี่ฮะวิธีทำ <coughs> ใครที่ชอบวิธีทำนะครับแคปสูตรไว้นะครับ วิธีทำนะครับสิบล่าง สูตรที่หนึ่ง นำหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่ สองหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่ก็ เท่านั้นเลยนะไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้สิบล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้สูตรใหม่ นะครับเอาบวกกันดูสามแปดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งเก้าลงท้ายเลข ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกศูนย์อีกก็ได้ศูนย์อ่ะ หลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่ง ได้เลขศูนย์นะสมาชิกนะใครชอบเลขศูนย์ก็พิจารณาเอา หลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างตัวเดียวได้เลขศูนย์สูตรที่หนึ่งในคลิปนี้นะครับปากกา สี เขียว ศูนย์นะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับ สิบสอง ทับหกเจ็ด รอลุ้นกันจะมีเลขหนึ่งไหม หลักสิบล่างนะครับตามสูตรอันนี้สูตรที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับได้เลขศูนย์ฮะสิบล่างเอามาดูสูตรที่สองจะไปชนกับสูตรที่หนึ่งหรือเปล่าเลขศูนย์อ่ะก็ ดูไปพร้อมๆกันฮะอันนี้สูตรที่สองนะครับ ระยะสั้นเหมือนกันเดินมา อ่าเดินตั้งแต่งวดที่ออกสามเจ็ดเนี่ยเดินลงมานะครับ เอางวดแรกสูตรได้เลขสามพอออกสามเจ็ดนะครับสาม ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง สิบล่าง งวดที่สองฮะสูตรหลักสิบล่างได้เลขห้าก็ดอกห้าเก้า ห้า ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่สอง ชอบจัดขัดผ่านนะครับ ไม่ชอบมองผ่านนะ เอางวดต่อมาฮะอันนี้สูตรที่สองนะครับอันนี้สูตรที่สอง ครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ สอง สูตรที่หนึ่ง สิบล่างเทียบชนกับสองสูตร เอามาดูงวดที่สามฮะสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวได้เลขศูนย์ฮะ รอกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ครับ ก็มาทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับเอาเฉพาะหลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่ สาม สิบล่างสูตรใหม่เทียบชนให้สองสูตรนะครับ อ่ะงวดต่อมางวดที่ สี่หลักสิบล่าง สูตรที่สองในคลิปนี้ ได้เลขสามฮะ รอกสามสองครับ สามก็มาที่หลักสิบล่าง สามก็มาที่หลักสิบล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่สี่ สิบล่าง ถูกเป็นงวดที่สี่ อ่ะมาต่อกันกับสูตรหลักสิบล่างสูตรที่ สองในคลิปนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกสิบล่าง ลงให้งวดแรกได้เลขสามอะงวดที่ผ่านมา มันออกสามแปดนะฮะ สามก็มาที่หลักสิบล่าง สูตรใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยสูตรใหม่สูตรใหม่ลงให้งวดแรก ชอบสูตรใหม่ก็แคปสูตรไว้อ่ะไปดูสูตรกันฮะงวดนี้สูตรใหม่มาสิบล่างสูตรที่สองในคลิปนี้ได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูกันฮะนี่ฮะวิธีทำ นะครับใครชอบ วิธีทำแคปสูตรไว้ครับ วิธีทำหลักสิบล่างสูตรที่สองในคลิปนี้ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นอีกสามครั้ง บวกสิบบนหนึ่งครั้ง ครับบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง ครับบวกกันได้เท่าไหร่ในบวกสามคงที่ นะครับ <coughs> บวกกันดูฮะ หนึ่งบวกแปดลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับ เก้าบวกแปดลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสองลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสอง ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสามคงที่เก้าบวกสามคงที่ลงท้ายด้วยเลข อ่าลงท้ายเลขสองฮะอ้าวงวดนี้ไม่ชนกันนะครับหลักสิบล่าง ครับแต่ได้เลขคู่เหมือนกันก็คือ ได้เลขสองกับเลขศูนย์นั่นเองอ่ะแคปสูตรไว้ฮะใครที่ชื่นชอบ นะครับ หลักสิบล่าง นะครับ เลขสองก็แคปสูตรไว้นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับเดี๋ยวเทียบชนให้สองสูตร นะครับ แล้วสูตรผมก็จะนำไปใช้จริงด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมมาสรุปอ่า สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างประจำช่องแอดทอนนักคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะใครที่รอชุดสรุป ประจำช่องแอดทอนตำราไอแอดทอนนักคำนวณนะฮะ สรุปทั้งบนทั้งล่างในบินเดียวกันเลยนะครับก็ วันประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับ อันนี้สิบล่างนะครับ สูตรที่สองเน้นๆในคลิปนี้ตัวเดียว ก็คือได้เลขสองนั่นเองใครชอบเลขสอง ก็พิจารณาเอาเด้อ นะครับ หลักสิบล่าง ลงจริงให้งวดแรกงวดประจำวันที่หนึ่ง ทับสิบสองทับหกเจ็ด ได้เลขสองฮะอ่ะทีนี้ สองสูตรนี้อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันสิบล่างสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้ คำนวณไปให้แล้วเมื่อกี้นี้อันนี้สิบล่างสูตรที่สองคำนวณไปให้แล้วอ่ะผมเทียบชนให้งวดนี้ไม่ชนนะครับ สิบล่างสองสูตรไม่ชน แต่มันได้เลขคู่ทั้งสองสูตรเลยนะฉะนั้นใครชอบเลขศูนย์กับเลขสองหรือไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับสิบล่างงวดนี้ไม่ชนกันนะชนกันมาทั้งหมดห้างวดงวดที่จะถึงนี้ไม่ชน แล้วก็ลงให้งวดแรกด้วยถ้าชอบศูนย์กับสองก็วางไว้ที่สิบล่างถ้าไม่ชอบก็มองผ่านฮะขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสิบล่างศูนย์กับสองฮะขอบคุณครับ